แม่ปลาหมึกยักษ์นะคะ คอยเฝ้าไข่ปลาหมึกไว้เป็นเวลาหลายเดือนมากๆ โดยไม่กินอะไรเลยค่ะ ตอนลูกปลาหมึกฟักนะคะ มันก็รู้สึกหิวมากๆ มันก็เลยกินแขนของตัวเองไปข้างหนึ่งค่ะ เหลือเจ็ด pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Wild About Mom จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับคุณแม่ของสัตว์ทั่วโลกเลยค่ะ ว่าคุณแม่เนี่ยต้องเสียสละมากมายแค่ไหน ในการที่จะเลี้ยงดูให้ลูกสัตว์เหล่านั้น เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงสมบูรณ์ ไปดูกันนะคะว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย Wild about mums แม่สัตว์ตัวแรกที่แนะนำนะคะ ก็คือเจ้าโลมาค่ะ เขาจะบอกว่าแม่โลมาเนี่ยตอนที่ลูกเกิดมาใหม่ๆ มันแทบจะไม่ได้นอนค่ะ เหมือนคนเลย เพราะว่าเจ้าลูกโลมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยนอนเหมือนกันค่ะ จะตื่นบ่อยมากๆ ตัวต่อมาค่ะ คือจิงโจ้นะคะ แม่จิงโจ้เนี่ยจะเก็บลูกเอาไว้ในกระเป๋าหน้าท้องค่ะ ลูกจะไม่ค่อยออกมานะคะ จนกระทั่งหกเดือนเลย มันก็ต้องแบกลูกไปไหนมาไหนอยู่ตลอด ส่วนเจ้าเต่าค่ะ แม่เต่านะคะ สามารถกลับมาวางไข่ค่ะ ในชายหาดที่ตัวเองเกิดขึ้นมาค่ะ แม่นกเงือกนะคะ มันจะขังตัวเองอยู่ในโพรงค่ะ แล้วก็ปิดโพรงด้วยอึของมันนะคะ เพื่อไม่ให้มีสัตว์อื่นๆ อย่างเช่น เจ้างูนะคะ เข้ามาทำอันตรายไข่ได้ค่ะ ส่วนยีราฟนะคะ ยีราฟเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันเป็นฝูงค่ะ ก็จะมีตัวเมียตัวอื่นมาช่วยดูแลลูกยีราฟด้วย หน้าต่อมาค่ะ ก็จะเป็นแม่หมีขาวนะคะ มันจะสร้างโพรงพิเศษใต้ดินนะคะ ให้สำหรับลูกโดยเฉพาะค่ะ โดยโพรงพิเศษใต้ดินอันนี้นะคะ จะควบคุมอุณหภูมิได้ดีค่ะ มันจะอยู่ลึกลงไป ไม่ทำให้เจ้าลูกหมีหนาวนั่นเอง หน้าต่อมาค่ะ ก็คือจะเป็นแม่แมงมุมค่ะ โดยเฉพาะ Wolf Spider มันจะนำลูกของมันนะคะ แบกไปด้วยทุกที่เลยค่ะ แอบน่ากลัวนิดหน่อยนะคะแม่ของโคล่าค่ะ โคล่าเนี่ยกินใบยูคาลิปตัสนะคะ ซึ่งเป็นใบไม้ที่มีพิษค่ะ ลูกโคล่าเนี่ยพอเกิดขึ้นมามันยังไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยพิษเหล่านั้นนะคะ แม่ก็จะต้องเคี้ยวป้อนให้ลูกกินค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแม่ของลิงอุลังตังค่ะ มันจะทำเตียงนะคะ จากใบไม้ให้ลูกมันนอนค่ะ โดยเตียงเนี้ยจะทำใหม่ทุกๆวันเลยนะคะ ส่วนลูกของนากทะเลค่ะ เวลาลูกคลอดออกมานะคะ แม่จะใช้เวลาในการจัดขนของลูกเนี่ยนานมากๆเลย เพราะว่าขนของนากเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือทำให้ลูกนากเนี่ยลอยน้ำได้ค่ะ หน้าต่อมาก็จะเป็นลูกช้างค่ะ ลูกช้างตอนเกิดมาเนี่ยสายตาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เหมือนเป็นลูกช้างตาบอดค่ะ แต่ก็จะมีแม่ช้างนะคะ คอยอยู่ใกล้ๆ เวลาไปไหนก็จะจับหางแม่ไว้ค่ะ โขลงช้างนะคะ ก็จะมีช้างเพศเมียหลายตัวมากๆเลยที่คอยดูแลลูกช้างไว้ค่ะ หน้าต่อมานะคะ เป็นเรื่องราวของแม่ปลาหมึกยักษ์ค่ะ แม่ปลาหมึกยักษ์นะคะ คอยเฝ้าไข่ปลาหมึกไว้เป็นเวลาหลายเดือนมากๆ โดยไม่กินอะไรเลยค่ะ ตอนลูกปลาหมึกฟักนะคะ มันก็รู้สึกหิวมากๆ มันก็เลยกินแขนของตัวเองไปข้างหนึ่งค่ะ เหลือเจ็ดแขนเลยนะคะ เป็นแม่ที่ทุ่มเทมากๆ แม่แมวน้ำนะคะ Welding Seal เนี่ยจะเป็นแม่ที่สอนลูกในเรื่องต่างๆเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำ การล่านะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตในแอนตาร์กติกาค่ะ ที่มันหนาวมากๆเลย หน้าต่อมาค่ะจะเป็นเจ้า alligator นะคะ แม่ alligator เนี่ยเขาจะคอยดูแลไข่ค่ะ พอไข่เขาฟักออกมานะคะ เขาก็จะพาลูกไปไหนมาไหนด้วย แล้วก็ลูกก็จะชอบอยู่ในปากของแม่ค่ะ หน้าต่อมาเป็นแม่ของวาฬนะคะ โดยเมื่อลูกของวาฬหลังค่อมเนี่ยคลอดออกมานะคะ มันก็จะอยู่กับแม่ไปเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีเลย ต่อมาค่ะก็จะเป็นแม่เสือชีต้านะคะ แม่เสือชีต้าก็จะต้องเป็นคุณครูค่ะ เวลามันคลอดลูกออกมานะคะ มันก็จะคลอดออกมาครั้งละประมาณสองตัวนะคะ มันก็จะสอนเรื่องวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการล่าให้กับเด็กๆค่ะ แล้วแม่ของเด็กๆล่ะคะทำอะไรบ้าง คุณแม่ทำอาหารให้หรือเปล่า คุณแม่อุ้มลูกน้อยไว้ไหม หรือคุณแม่สอนการล่า หรือว่าคุณแม่เนี่ยต้องไม่ได้นอนเลย จบแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ก็เป็นหนังสือที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่รวมเอาแม่ของสัตว์ต่างๆค่ะ มาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ